นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายลูกปลาพันธุ์ปลาน้ำจืดมาแล้วครับมื้อนี้เฮามีลูกปลาพันธุ์ปลาน้ำจืดมาจำหน่ายขายกันในราคาถูกๆบ่ว่าสิเป็นลูกปลาดุกบิ๊กอุยลูกปลาดุกรัสเซียลูกปลานิ่นลูกปลาในลูกปลาตะเพียนลูกปลายี่สกลูกปลานวลจันทร์ลูกปลาจีนลูกปลาจระเม็ดลูกปลาหมอชุมพรลูกปลานิ่นหมันลูกปลาบึกลูกปลาสวายขายเงินสดเงินเส้นมาบริการขายถึงหน้าบ้านท่านแล้วเซินครับเซินครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายลูกปลาพันธุ์ปลาน้ำจืดขายกันในราคาถูกๆมาฮอดหน้าบ้านท่านแล้วเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเซินครับเซินครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม